เจริญพรท่านญาติโยมสาธุชน ทั้งหลาย วันนี้จะได้ สนทนาธรรม ในเรื่องความไม่ประมาท ในการใช้ชีวิตในการดำเนินชีวิตในการประกอบอาชีพ ในปัจจุบัน ของชีวิต คนทุกคนต้องอยู่ด้วยกับความเป็นจริง คนทุกคนต้องรู้จักความจริงและต้องเข้าใจความจริง และต้องมีเหตุมีผล ในการดำเนินชีวิต ต้องดำริให้ชอบและประกอบโดยธรรม จะได้นำพาชีวิตของตนไปสู่ความสุขและความเจริญ คนจะมีความสุขได้ความเจริญได้ ต้องเป็นบุคคลที่ไม่หลงตัวเอง ไม่ลืมตนเอง และต้องอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับความเป็นจริงในปัจจุบัน เพราะความเป็นจริงในปัจจุบันนั้นจะทรง ชีวิตจะทรงสถานะ ของบุคคลผู้ปฏิบัติได้แล้ว ให้เจริญให้สถาพรได้ ฉะนั้นความจริงนี่แหละ มันจะทำให้คน มีสถานะได้ แต่คน ทะนงตัว ถือสิทธิถือดีถือเด่น มีทิฏฐิ บุคคลเหล่านี้แหละ จะเป็นบุคคลที่ได้รับผลกรรม คือความวิบัติได้ ความวิบัติเกิดขึ้นจากความประมาท ของการดำรงชีวิตของการดำเนินชีวิตของการใช้ ชีวิต ที่ละเลงขาดสติ ขาดสัมปชัญญะ ในยุคปัจจุบันนี้ คนในปัจจุบันนี้ คนสมัยครั้งแต่เก่าก่อน เขามีสติ ประกอบด้วยปัญญา สร้างวัดสร้างวาสร้างเคหสถานเป็นปูชนียวัตถุ สมัยอดีตก็สร้างวัดสร้างวาสร้างเวียงวัง โดยศิลปะของความเป็นไทย รักษาสมบัติเหล่านั้นแม้จะหักพังไปแล้วก็ยังเป็นสมบัติของแผ่นดิน ในปัจจุบันนี้ พระราชจักรีวงศ์หรือพระบรมราชจักรีวงศ์พระมหากษัตริย์ธิราชเจ้า ก็ได้ทรงทำประโยชน์ เป็นคุณูปการ ตั้งบ้านตั้งเมืองตั้งรัตนโกสินทร์ขึ้นปีนี้ก็เป็นปีที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เอ็ดปีก็ไปแล้ว ฉะนั้นสองร้อย สี่สิบเอ็ดปีไปแล้ว ความคิดความอ่านในการพระศาสนาก็ดี ในการศึกษาก็ดีในการสงเคราะห์ประชาชนก็ดี ในการรักษาบ้านรักษาเมืองก็ดี พระมหากษัตริย์ทรงเป็นแนวหน้า ในการ อนุวัตในการอนุรักษ์ในการสงเคราะห์ในสิ่งนั้นๆครั้งแต่สมัยพระพุทธ ยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หลังจากปราบดาภิเษกเสร็จแล้ว ก็ทรงตั้งย้ายเมืองจากฝั่งธนมาสู่ฝั่งพระนคร ตั้งแผนผังเมืองตั้งวัดใหญ่วัดโพวัดสุทัศน์วัดมหาธาตุวัดมากมาย ที่ผักบักพังก็มาซ่อมแซมบูรณะขึ้นใหม่ สร้างผังเมือง ปัก เสาหลักเมือง สร้างเวียงวัง ในพระบรมมหาราชวังสร้างวัดพระแก้วพระศรีรัตนศาสดาราม เป็นที่ประดิษฐานองค์พระปฏิมากร รัตนมณีคือพระแก้วมรกต ซึ่งเป็นของล้ำค่าคู่บ้านคู่เมือง สำหรับเป็นธงชัย ส่วนหนึ่ง ในของพุทธศาสนา เป็น สิ่งสำคัญ เป็นสุดยอด ของกรุงเทพมหานคร สร้างเวียงวังศิลปะ มากมายในเวียงวังนั้น ให้เป็นสมบัติของแผ่นดิน ให้นานาให้อาณาอาณาประชาราษฎร์ทั้งหลาย ได้เข้ามาเชยชมได้มานมัสการ จะเป็นวัด โพก็ดีเป็นวัดอรุณราชวรารามก็ดี เป็นวัดสะเกศก็ตามวัดมหาธาตุก็ตามวัดในกรุงเทพสองร้อยกว่าวัดเนี่ย วัดเก่าๆแก่ๆล้วนแต่ ก็ทำให้เป็นสมบัติของแผ่นดินทั้งนั้น อันนี้เป็นอัจฉริยะของคนโบราณของกษัตริย์โบราณ มาสมัยรัชกาลที่สามเก็บถุงแดงไว้เก็บเงินไว้ค้าขายกับจีนเก็บเงินเก็บทองเวลาไปก็ขนของไปขายเวลากลับก็ล่องเอาเสาหินเอาตุ๊กตาหินกลับมาบ้านเมือง จนปักจงตั้ง อยู่ตามเจดีย์ หิน ศิลปะของจีนมาผสมผสานของไทยตามวัดวารามเพื่อเอาไว้ให้คนรุ่นหลัง ให้เด็กรุ่นใหม่ได้ดูได้ชม นี่เป็นอัจฉริยะเป็นพระปรีชาสามารถของ คนรุ่นเก่าทั้งนั้นแหละคนรุ่นเก่าเนี่ยมองการไกล แต่คนรุ่นใหม่เนี่ยทำลายคนรุ่นเก่าโดยหักล้างด้วย ความคิดที่ ขาดเหตุผลขาดสติและขาดปัญญา คนรุ่นใหม่นี่แหละ ในส่วนใหญ่ในส่วนมากที่กำลังทำมาอยู่เวลานี้ กำลังด้อยค่า ผู้มีอุปการะคุณ ทั้งสถาบันและปราชญ์และราชบัณฑิตและประชาชนคน ชั้นปัญญาชน ภูมิปัญญาชนทุกวันนี้ที่ทำให้คนรุ่นใหม่ได้ เรียนหนังสือเอามาใช้หากิน เอามาใช้หากินแต่ละครอบครัวแต่ละครอบครัวเอามาใช้ประกอบอาชีพทำขนมสานตะกร้าทำอะไรแล้วแต่ละ ทำคนรุ่นเก่าใช้ปัญญา แล้วก็ทำมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานให้เป็นคนรุ่นใหม่ แต่คนรุ่นใหม่กลับจะไปทำลายกัดไปหักล้างด้อยค่าคนรุ่นเก่าอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่า คนที่ไม่รู้จักคุณค่าของ ของดี ในชีวิตของตน พ่อแม่เราก็เป็นคนรุ่นเก่าเป็นคนโบราณ ปู่ย่าตายายเป็นคนรุ่นโบราณ ถ้าไม่มีปู่ย่าตายายไม่มีพ่อมีแม่เราจะได้นั่งวันนี้เหรอ ที่เรามีณวันนี้ได้มีพ่อแม่มีปู่ย่าตายายมีบรรพชนมีเผ่าพันธุ์ มาพึ่งอาศัยพระโพธิสมภารเจ้า แห่งแผ่นดินนี้แห่งชาตินี้ ยุคนี้สมัยนี้ ทุกคนจะต้องรู้คุณค่า รู้จักบุญคุณ บุญคุณรู้แล้วนะไม่ตอบแทนก็ไม่เป็นไรหรอกแต่อย่าคิดอกตัญญูอย่าคิดทำลาย คนรุ่นโบราณคนรุ่นเก่า การที่ละลาบละล้วง สิ่งที่เป็นมรดกตกทอดจะเป็น บุคคลก็ตาม จะเป็นวัตถุก็ตาม ถือว่าบุคคลคนนั้นน่ะ เป็นบุคคลที่ใช้ไม่ได้ เป็นบุคคลที่จัดว่าเป็นสถุน ไม่รู้จักคุณค่าคนรุ่นเก่าไม่รู้จักคุณค่าคนโบราณที่ทำไว้สร้างสมบัติไว้ให้ คนรุ่นหลังได้มีทำมาหากิน คนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ไปเป็นไกด์บ้างไปเป็นนำเที่ยวบ้างอะไรบ้างเที่ยวอะไรเที่ยวไปดูของเก่า ของเก่าใครสร้างอ่ะ ของเก่าก็คือคนรุ่นเก่าสร้างคนโบราณก็สร้างไว้ หากินกับคนรุ่นเก่าทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นคนรุ่นเก่าก็มีสติมีปัญญาทำสมบัติไว้ลูกให้หลานทำมาหากินในรุ่นหลัง เขาเรียกว่าขายสมบัติให้คนอื่นมาเชยชม สร้างสมบัติ สร้างวัฒนธรรมศิลปะในเมืองไทยเอาไว้ให้ ต่างชาติเข้ามาดูให้ลูกหลานเมืองไทยนี่ทำมาหากินเป็นไกด์บ้างนำเที่ยวบ้างเอาภาพรูปต่างๆบ้าง หลายๆอย่าง ก็ทำสมบัติไว้ให้ ทำอาชีพไว้ให้สำหรับลูกหลานคนรุ่นใหม่ นี่นะ คนรุ่นใหม่นะอย่าไปด้อยค่าคนรุ่นเก่า เขาเรียกว่าคนอกตัญญูไปนะ พยายามสร้างมโนธรรมพยายามใช้ธรรมะ ใช้หลักธรรม ไปบริหารจิตบริหารระบบชีวิตตัวเองบ้าง มันจะได้ทำให้ชีวิตมีคุณค่าบ้าง อย่าเที่ยวมัวไปด้อยค่าคนนั้นด้อยค่าคนนี้ เอาไปเย้ยวข้างถนนไปเย้ยวเย้ยวเย้ยวเพื่อปกป้องน้องพี่คนเราเนี่ยมันเกิดแล้วเดี๋ยวมันตายนะ ทำดีนะ มันก็เป็นคุณค่าทำชั่วนั้นก็อัปปาราชัย เพราะฉะนั้น คนจะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวทำมันนะ ไม่ใช่คนอื่นทำให้ทำเอาเอง สิ่งสำคัญคือฟอกจิตฟอกใจกันซะบ้าง สิ่งใดที่ไม่ควรพูดก็อย่าพูดสิ่งใดไม่ควรคิดก็อย่าไปคิด คิดทำมาหากินให้บริสุทธิ์ คิดก็คิดดีทำก็ทำดีพูดก็พูดให้ดี อย่าไปกระทำการใดๆให้ติดกระแส สังคม เดี๋ยวนี้ทำติดกระแสนิยมกระแส แต่พอหมดกระแสแล้วนั่นน่ะชีวิตบรรลัย เพราะเข้ากับใครเขาก็ไม่ได้ ไปทำมาหากินที่ไหนก็ไม่ได้ก็ถือว่าคนก้าวร้าว อย่าไปคิดว่ากล้าพูดกล้าทำนะไม่ใช่อันนี้ก็เรียกว่าคน ละลาบละล้วง คนก้าวร้าวใช่ไม่ได้หรอก ฉะนั้น บ้านเมืองดีได้ก็เพราะอาศัยว่ามีองค์พระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ทรงเป็นผู้ พระองค์ทรงเสียสละ เพื่อประโยชน์ส่วนรวม ทรงอุปถัมภ์ พระพุทธศาสนา ทรงยกย่องพระภิกษุสงฆ์ในประเทศนี้ ให้เป็นดีเป็นใหญ่ มีฐานะเพื่อที่จะได้มาเป็นผู้นำจิตวิญญาณของท่านญาติโยม และทำประโยชน์ให้แก่แผ่นดิน พระนั่นน่ะ เราดูผลผิวเผินนั่นน่ะว่าจะสบายจริงไม่สบายหรอก เพราะมาอาศัย อยู่ในวัดในวารุ่งเช้าโคจรบิณฑบาตฉัน แล้วก็ต้องทำประโยชน์ สอนหนังสือบ้าง ทำประโยชน์สร้างวัตถุสร้างปูชนียสถานขึ้นเพื่อเป็นสมบัติ แห่งแผ่นดินนี้ต่อไป จนรุ่นต่อๆไปก็จะได้ทำมาหากิน ในอาชีพนำเที่ยวก็ได้ดูศิลปะวิทยากรรมต่างๆที่คนพระท่านทำไว้ ส่วนใหญ่พระท่านเป็นผู้นำจิตวิญญาณและสร้างประโยชน์โดยที่ไม่มีเงินงบประมาณ ส่วนราชการจะทำนั่นทำนี่ยังมีงบประมาณแผ่นดิน เพียงแต่เป็นผู้ดำเนินการทำควบคุมการทำแต่พระนี่ไม่มีทุนทรัพย์ ต้องหาทุนทรัพย์ หาจากศรัทธาประชาชนมาสร้างไว้สร้างโรงพยาบาลสร้างโรงเรียนสร้างวัดสร้างวาสร้างถนนหนทางเหล่านี้ เป็นฝีมือของพระสมัยรุ่นเก่าทางนั้นแหละ บางแห่งบางบางแห่งบางที่ ที่เราได้เดินถนนที่เรามีโรงพยาบาลที่เราได้มี สิ่งที่จะเจริญขึ้นน่ะก็เพราะพระท่านทำไว้ แต่พระในปิดทองหลังพระ ท่านทำแล้วท่านไม่ต้อง โฆษณาไม่หวังประโยชน์ใดๆตอบแทน ทำด้วยจิตสำใต้สำนึกว่า บวชเป็นพระเป็นนักเสียสละ แล้วก็ทำประโยชน์แต่เราอย่าไปมองในส่วน ไอ้คนมาเป็นพระ ไอ้คนมันไม่ดีมาตั้งนานแล้วพอมาบวชเป็นพระปีสองปีมันชั่วก็เป็นเรื่องของคนชั่ว มันไม่ใช่เรื่องของพระต้องแยกแยะ องค์กรของพุทธศาสนามีทั้งดีมีทั้งชั่วปะปนกันไป เราก็เลือกที่นาดีๆนาไหนเสียเสียลายๆก็เราก็ทิ้งไปแต่พระมีตั้งห้าหกหมื่นวัด มีพระเป็นเจ้าวาดห้าหกหมื่นมีพระในประเทศไทยนี่สี่ห้าแสนองค์ เพราะมันก็ต้องมีบ้างมีเน่าบ้างมีดีบ้างเป็นธรรมดา สิ่งไหนดี เราก็อุ้มชูอุปถัมภ์ศรัทธา ไอ้นิ้วไหนมันร้ายก็ตัดทิ้งมันไปอย่าไปมองส่วนรวม ใครผิดก็ตัดออกไปแต่พุทธศาสนาไม่เสื่อมเด็ดขาด พระพุทธศาสนาก็คือตัวพระธรรมวินัย พระธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสและบัญญัติไว้ดีแล้วนั่นแหละเป็นตัวพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาจึงไม่เสื่อมแต่คนที่เข้ามาเกาะมาเป็นกาฝากศาสนาเสื่อมกันไปเองก็คือคน ที่มาเป็นพระ แต่ไม่ได้รักษาศีลไม่ได้รักษาธรรมกลับมาเป็นทุศีลทุธรรมกรรมก็ตามสนองที่ญาติโยมเห็นนั่นแหละเขาจับบ้างเขา ให้สึกบ้าง กรรมมันลงโทษนะโยม การทำชั่วเนี่ยไม่ต้องมีใครไปทำอะไรมันหรอกกรรมมันลงโทษเองนั่นแหละ เพราะว่าคนทำกรรมชั่วจะลงนรกซะตั้งแต่บัดนี้ด้วยใจ แล้วจิตใจลงนรกแต่ไปในยมเมื่อล่วงลับดับชีพตายไปแล้วนี่ก็ ต้องไปสู่นรกอเวจีในยมโลก เพราะฉะนั้นญาติโยมอย่าไปมอง ในวงแคบของพระ พระที่ดีพระชั่วไอ้ที่ชั่วน่ะไม่ใช่พระละคน คนมาอยู่ในเครื่องห่มจีวรของพระมาใส่เกาะกินผ้าเหลืองแล้วทำมาหากินอย่างนั้นเขาไม่ได้เรียกพระละก็เรียกว่าคนห่มจีวร เข้ามาแล้วแต่ทุศีลทุธรรมจึงทำเสื่อมเสียให้สังคมโดยส่วนรวม ทีนี้มันมีทุกหน่วยเลยโยมปุถุชนนี่ พระก็เป็นปุถุชนเป็นผู้มีกิเลสหนาแน่นเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นพระที่ดีมีเยอะ คนที่ชั่วมีไม่เท่าไหร่ก็กินศาสนาโยมอย่าไปมองส่วนลบตรงนั้น โยมต้องมองว่าพระธรรมวินัยคือตัวพระพุทธศาสนาไม่มีเสื่อม ยังคง เป็นนามธรรมและยังคงเป็น หลักชัยของประเทศชาติบ้านเมืองแห่งพุทธศาสนา ต่อไปได้อีกนานสองพันกว่าปีแล้วญาติโยมมันมีพวกนี้แหละสมัยก่อนก็มีเทวทัตมีนางจินตมาวิกา มีสุปพุทธะมีแล้วแต่ละพวกนี้ มันก็จะมีพวกมารศาสนา มาทุกยุคทุกสมัยตามกาลเวลา ปัจจุบันนี้เทคโนโลยีมันเจริญเข้า ก็ทำให้จิตใจคนมันสกปรกลง แล้วก็ทำชั่วได้ง่าย ญาติโยมก็เลือกเอานาดีๆเลือกพระดีๆก็แล้วกันนะ จะได้ทำให้ญาติโยม ได้เจริญ ในธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบุญกุศลที่เราทำโดยสุจริตแล้วย่อมรักษาชีวิตญาติโยม ให้ประสบความสุขความเจริญแต่ทุกคนอย่าหลงละเลงอย่าประมาทนะ อย่าหลงละเลงว่าฉันเป็นสสนะฉันเป็นนายกนะฉันเป็นรัฐมนตรีฉันเป็นปลัดกระทรวงฉันเป็นอธิบดีฉันเป็นตำรวจฉันเป็นทหารอย่าไปคิดนะ เข้าไปเป็นเราต้องเป็นคนดี ต้องเป็นทหารดีเป็นตำรวจดีเป็นปลัดกระทรวงดีเป็นรัฐมนตรีเป็นนายกดีถ้าเป็นคนดีอยู่ได้นานอายุก็ยืดเกียรติธรรมเกียรติคุณก็ย่อมปรากฏแก่แผ่นดิน แต่ถ้าไปเป็นโดย หวังประโยชน์ หวังกอบโกยคดในข้องอในกระดูกในไม่กี่วันนะเดี๋ยวก็หายนะบรรลัยไป คนทำดีไม่บรรลัยคนทำชั่วเดี๋ยวก็บรรลัย ของดีใช้ได้นานของไม่ดีเดี๋ยวมันก็รั่วเดี๋ยวมันก็เสีย น้ำดีกินได้บริโภคได้ น้ำเน่าไม่อยากเข้าใกล้ เพราะฉะนั้นโยมทั้งหลายเราต้องเป็นทองแท้อย่าเป็นทองชุบ ทุกคนเวลานี้พุทธศาสนาสอนให้คนเป็นทองแท้ ไม่สอนให้คนเป็นทองชุบ ขอทุกท่านจง รักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ ปฏิบัติตัวปฏิบัติตน อยู่ในระบบของ กุศลกรรมบถสิบประการกายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามสุจริต และปฏิเสธ ตัดทิ้งไปซึ่งอกุศลกรรม กายกรรมวจีกรรมที่ทุจริตตัดทิ้งไปเลยแต่หันตัดทิ้งความชั่วไปหันมาประกอบกรรมดีชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสชีวิตเราก็จะเจริญอยู่สถานที่ใดเราก็จะเจริญให้รู้จักพอ ให้รู้จักความพอดีความสมดุลอย่าไปเกินพอดีอย่าไปโลภมาก อย่าไปคิดอะไรโลภมากอย่าหวังความเป็นใหญ่มากเอาแต่พอดีพอดีแล้วอยู่ได้นาน เอาแต่พอดีพอดีแล้วอยู่ได้นานถ้าต่างว่าเรา เป็นคนโลภมากลืมตัวลืมตน เป็นสสเมื่อก่อนนี่ยกมือไหว้ประชาชนทั้งบ้านทั้งเมืองพอเป็นสสสแล้วเดินจนจนหน้ากันก็ไม่ทักไอ้อย่างนี้ก็เรียกลมคนลืมตัว คนไม่รู้จักคุณคนของเจ้าของสิทธิ์ ที่เขามอบไปให้ อันนี้นะ เพราะฉะนั้นน่ะระวังนะพวกสสหรือพวกที่ได้ดีมานะ ได้ดีมาจากวัดบ้างเป็นเด็กวัดบ้างอย่าลืมวัดอย่าลืมครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์อาจจะไม่ได้ให้อะไรแต่สั่งสอนให้เราเป็นคนดี ส่งเสริมให้เป็นเราเป็นคนดีแค่นี้ก็พอแล้ว เรียกว่าสัพพทานังธรรมนานังนิชานิชาติ การให้ธรรมการให้วิชาความรู้ชี้แนะให้เป็นคนดี นี่ถึงชนะการให้ทั้งปวงญาติโยมทั้งหลายอาตมาคิดว่าบ้านเมืองเวลาเนี้ยกระสับกระส่ายเพราะคนมีเทคโนโลยี เจริญได้ทุกเทคโนโลยีแต่จิตใจมันเสื่อม จิตใจไม่มีมโนธรรม มีก็น้อย คนส่วนใหญ่ ทะนงตัวหลงตรง ว่าเป็นคนรุ่นใหม่แล้วมันเลิศมันประเสริฐไปมองคนเฒ่าคนแก่ว่าด้อยอย่างนั้นคนถ้าไม่มีคนเฒ่าคนแก่ถ้าไม่มีคนโบราณไม่มีพ่อไม่แม่จะได้มีวันนี้หรือ ทุกคนน่ะที่มีดีได้ทุกวันนี้ที่มีกินได้ทุกวันนี้ที่ได้เป็นนายอำเภอได้เป็นเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอได้เป็นครูได้เป็นอาจารย์เป็นตำรวจเป็นนายพลนายพันเป็นทหาร หรือว่าเป็นครูอาจารย์หรือเป็นข้าราชการหรือเป็นรัฐวิสาหกิจอะไรต่างๆเนี่ยเราได้ดีมาเพราะว่าพ่อแม่ ให้ชีวิตเรามา ถ้าพ่อแม่ไม่ให้ชีวิตเรามาเราจะได้มีวันนี้หรือ พ่อแม่อาจจะไม่มีทรัพย์สมบัติให้เราแต่พ่อแม่ให้ชีวิตเรามาให้มือเรามาให้หัวเรามาให้ร่างกายเรามาทำประโยชน์พ่อแม่ให้ เครื่องประกอบอาชีพเรามาโดยครบถ้วน ถ้าไม่มีท่านก็จะไม่มีเราในวันนี้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมคุณของพ่อแม่อย่าลืมคุณของครูบาอาจารย์ คนที่ลืมคุณของครูบาอาจารย์ก็ดีคนลืมคุณพ่อแม่ก็ดีคนลืมคุณของผู้มีอุปการะคุณ มาก่อนแล้วก็ดีบุคคลเหล่านั้นหาความเจริญไม่ได้เพราะเป็นคนลืมบุญคุณคน คนที่รู้จักบุญคุณแล้วตอบแทนพระคุณท่านนั้นจัดว่าเป็นคนดีและจะมีความเจริญ และมีความผาสุก ตลอดไป บางคน ไปยกย่องคนอื่น กับทับถมพ่อแม่ไม่สนใจพ่อแม่ บุคคลเหล่านี้ไม่เจริญหรอก ไม่มีทางเจริญหรอกเพราะคนไม่รู้คุณค่าของพ่อแม่เลือดเนื้อจะอยู่ในร่างกายของเราอะ เลือดแม้แต่ละหยดกระดูกแม้แต่ละชิ้น ก้อนเนื้อแม้แต่ละก้อนเส้นเอ็นไตกระดูกในสารพังร่างกายเราเนี่ยพ่อแม่เป็นคนให้มาทางนั้นไม่ใช่คนอื่นให้มาพอได้ดีแล้วกลับดูถูกดูแคลนพ่อแม่ไม่เชื่อฟังพ่อแม่ฉันเรียนจบปริญญาตรีปริญญาโทจะไม่สนใจพ่อแม่พูดนี่ถ้ามีปริญญาตรีปริญญาโทเพราะว่ามีคนมีพ่อมีแม่แหละจึงได้มีวันนี้ อีอย่าไปคิดสามหาว อย่าไปคิดลืมตัวลืมตนจะเป็นอะไรก็ช่างเถอะแต่พวกเองนะ เป็น ผู้ที่ ได้มาจากพ่อแม่ทั้งนั้นแหละ ถ้าไม่มีพ่อแม่พวกเองไม่ได้มีวันนี้ก็สักคนหรอกนะอย่าไปลืมตัวบางคนยกย่องคนอื่นพ่อแม่ไม่ยกย่องอายคนพ่อแม่จนพ่อแม่ไม่มีทรัพย์สมบัติอายคนกลับไปยกย่องเจ้านายนั้นกับเจ้านี้วิ่งไปต้อนรับขับสู้กันใหญ่โตแต่พ่อแม่ไม่เอาใจใส่ เอาแต่งานสังคม แต่ไม่เอางานดูแลพ่อแม่วงนี้หาเจริญไม่ได้หรอกมันต้องดูแลพ่อแม่ ต้องรู้จักคุณค่าของคนครูบาอาจารย์ที่เคยให้มาสั่งสอนเรามาให้เราสอนแนะนำเรามาเราต้องรู้คุณท่าน ถึงไม่ตอบแทนก็อย่าอกตัญญูดูแลท่านบ้าง คนไม่รู้จักคุณคนนี่หาความสุขความเจริญไม่ได้หรอกวันนี้พูดนานาสารธรรมมาหลาย หลายเรื่องหลายราวก็ขอให้ทุกคน ช่วงนี้เป็นช่วงที่สสกำลังเข้ามาใหม่ๆอย่าลืมตัวลืมตนนะทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองทำตัวให้เป็นประโยชน์ให้ประชาชนได้พึ่งพาอาศัยนะ ชีวิตจะได้เจริญก้าวหน้าในทางอาชีพของ นักการเมืองเจริญพร เจริญพรญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงประกาศพระราชทานปฐมบรมราชโองการว่า เราจะสืบสานต่อยอด และปกครองแผ่นดินเพื่อประโยชน์สุขของอาณาประชาราษฎร์ ของประเทศไทย อันนี้เมื่ออาตมาได้อ่านพระปฐมบรมราชโองการของพระองค์แล้ว มีความเลื่อมใสศรัทธาที่พระองค์ท่าน มีพระราชดำริและวินิจฉัยว่างานที่พระบาทสมเด็จพระ ภูมิพลอดุลยเดชมหิตราธิเบศรได้กระทำได้กระทำไว้เมื่อเจ็ดสิบปีที่ล่วงผ่านมาและงานใดที่เป็นประโยชน์ก็ล้วนทุกชิ้นทุกอันพระองค์ก็สืบสานต่อยอดในงานเหล่านั้นก็นับว่าพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงไว้ถึงทศพิธราชธรรม อาตมาจึงถือปฐมพระองค์ราชโองการของพระองค์นี้มาดำเนินงาน ในการสร้าง งานที่อาตมาค้างคาอยู่ งานค้างคาที่อาตมากำลังดำเนินการอยู่นี้เป็นงานเกี่ยวเนื่องกับราชวงศ์ จึงจำเป็นที่สุดต้องขอ ประชามติเสียก่อน แล้วเมื่อประชามติเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ดำเนินการขอใช้ ที่ดินขอมติเห็นชอบแล้วก็จะได้ ทั้งฝ่ายสงฆ์และฝ่ายฆราวาส แล้วก็จะได้ทำหนังสือถึงนายอำเภอในนามของมูลนิธิวัดในวัง และก็ดำเนินการถึงจังหวัดและนำถึงจังหวัดกราบบังคมทูล ทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทในล้นเกล้าพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ว่าทรงโปรดประการใดในงานนี้เพราะงานนี้เกี่ยวเนื่องด้วยราชวงศ์ ควรแก่การที่จะนำทูลเกล้าไปทรงทราบในการสืบสานต่อยอดที่อาตมาเอางานสืบสานต่อยอด ในโครงการเฉลิมพระเกียรติบรมราชวงศ์มาทำเมื่อพระองค์ทรงพระราชทานหรือว่าเห็นควรประการใดอาตมาก็จะได้ดำเนินการนั้นให้เป็นไปตามโครงการและพระประสงค์แต่เดิม ประสงค์โครงการพระมหาธาตุเจดีย์นี้จะสร้างถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชนี พระบรมราชินีพระพันปีหลวงเมื่อสมัยทรงพระยศ เป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบหกสิบพรรษาเมื่อปีสามสิบห้า เมื่อมาถึงการสมัยยุคนี้ล่วงเลยมาเนิ่นนานอาตมาก็เห็นว่าเป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จเถลิงสิริราชสมบัติอันเป็นปีบรมราชาภิเษก และเป็นปีมหามงคลที่สูงสุดของประเทศไทยอาตมาจึงได้ พยายามดึง งานฟื้นงานเก่าๆสืบงานเก่าๆที่เกี่ยวข้องกับเฉลิมพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ขึ้นมาเพื่อที่จะให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาและเป็นประโยชน์แก่ประชาชนและน้อมเป็นพุทธบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและน้อมถวาย ในพระบุญญาธิการแห่งพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวตลอดถึงสถาบัน พระบรมราชจักรีวงศ์ทุกพระองค์ ได้เฉลิมพระเกียรติท่านและก็เพิ่มพูน ในพระบุญญาธิการของท่านให้สถาพรยิ่งยิ่งขึ้นไปในฐานะเป็นพระสงฆ์ในพุทธศาสนา และร่วมกับประชาชนและส่วนราชการทุกๆท่านก็จะได้ช่วยกัน หากองทุนต่างๆบัดนี้ได้ จัดการดำเนินการ เขียนแปลนจนเสร็จแล้ว จึงขอให้ทุกท่านผู้เป็นชาวไทยเป็นชาวพุทธผู้เห็นความสถาพรแห่งพระพุทธศาสนาและเห็นแก่แผ่นดินในภาคใต้ให้สถาพรมั่นคงสืบไปก็ขอให้ช่วยกันสืบสานและให้ช่วยกันพยายามประคับประคองให้โครงการนี้ได้สำเร็จลุล่วงไปดังความประสงค์ ให้นึกอีกทีว่าโครงการนี้ทำเพื่อแผ่นดินทั้งชาติทำแผ่นดินของประเทศไทยให้มั่นคงสถาพรเรียกว่าพระเจดีย์พระมหาธาตุเจดีย์เพื่อแผ่นดินส่วนจะสร้างเสร็จหรือไม่เสร็จนั้นขึ้นอยู่กับจิตศรัทธาของญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกคน ใครมีกำลังกายทำกำลังกายใครมีกำลังทรัพย์ช่วยกันกำลังทรัพย์ใครมีกำลังวาจาช่วยกันลองเป่าประกาศประชาสัมพันธ์ไปเพื่อให้งานชิ้นนี้ได้สำเร็จไป งานชิ้นนี้ไม่ได้เป็นของใครเป็นของแผ่นดินงานชิ้นนี้เป็นของแผ่นดิน จึงขอเจริญพรมาให้ญาติโยมได้ทำความดีร่วมกัน ชีวิตของท่านจะได้สถาพรชีวิตของท่านจะได้เจริญรุ่งเรืองไปถึงตลอดถึงลูกถึงหลาน อันนี้อาตมาขออนุโมทนาบุญทุกท่านทุกคนเลยสาธุ ขอให้เจริญเถิด